หมอครับเอามาที่กฎหมายก่อนอันนี้ถามเป็นความรู้นะกฎหมาย
เออ เออ
ครับ
เรื่องของการจับบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันลักลั่น
มัน เออมันยังไง
มันมีช่องว่างช่องโหว่คุณหมอพอสรุปหน่อยได้ไหมฮะ
อ่าฮะ
จริงๆมันไม่ลักลั่นเลย
อ่า
ถ้าไปจับคนขาย
อ่า
จบ
อืม
โอ
ให้จบ้
อือฮะ
นะฮะกฎหมายเนี่ยมันห้ามนำเข้ากับห้ามขาย
เอออือฮะ
มันไม่ได้ห้ามสูบ
แต่
อ๋อ
คนถือครองได้สูบได้
อันนี้ชัดเลย อันนี้ชัดเลยแล้วตำรวจเขารู้ item นี้ไหมครับอาจารย์มัน
อะไรนะฮะ
ตำรวจเขารู้ประเด็นนี้ไหมฮะ ว่าคน
ร
ฮะ
ู้
รู้ด้วยเหรอครับ
ก็สำนักงานไอ้สคบที่เขาห้ามตำรวจก็มีอำนาจจับ
เออ ครับ
แต่ ที่เขาวางขายนะฮะ
ฮะ
ครับ อืม
แล้วก็ไป มันไม่ควรจะไปเน้นไอ้ คนสูบโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวนะฮะ
อ่า ครับ
ที่เขาผ่านมาไม่กี่วันเนี่ย
อ่าฮะ
คือเราต้องเริ่มต้นโดยว่ากฎหมายที่ห้ามเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อปกป้องสุขภาพ
ฮะ อือฮึ อ่า
โดยเฉพาะเด็กเยาวชนไม่ให้เข้าไปติดบุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
นะครับก็จึงมีการห้ามนำเข้าแล้วก็
อืม คือไม่ให้เอาเข้ามาซะว่างั้นอือหือ
ห้ามนำเข้ามาเสีย
อืม
แล้วถ้าหลุดเข้ามาแล้วใครขายก็มีความผิด
อืม
นะครับทีนี้ในเนื่องจากในกฎหมายห้ามนำเข้าเนี่ยไอ้กฎหมายห้ามขายเนี่ยมันชัดเจน
ครับ
ครับ
อ่า
คุณขายคุณผิดนะฮะ
ครับ
คุณสูบคุณครองอะไรไม่เกี่ยวไม่ผิดยกเว้นว่าคุณครอบครองไว้เพื่อขาย
อ๋อครอบครองไว้เพื่อขายนะถึงจะผิดอือหือ
ใช่ นะแต่เผอิญไอ้กฎหมายห้ามนำเข้าเนี่ย
อ่า
มันไม่ได้เขียนว่าเพื่อคุณใช้เองหรือเพื่อขาย
อ๋อ
นะคนก็เลยโทษมันก็เลยแบบว่าปรับ4
อ่าฮะ
เท่าของไอ้สินราคาสินค้า
อ่าฮะ
หรือจำคุก5 ปี
ครับ
ทีนี้สมมุติว่า คุณไปบอกศาลนะคุณจับคนครอบครองบุหรี่1แท่งนะ
ครับ
โอเคมันผิดที่ว่าประกาศ กระทรวงพาณิชย์ที่นำเข้ามา
อืม ห้ามนำเข้าอือหืออืม
นะ แต่ว่าคุณไป ขังเขาเหรอ
อืม
กับไอ้บุหรี่1แท่งอะนะ
อ่าฮะ
ใช่ไหม
ใช่ฮะ
มันไม่ใช่อะนะมันเป็นไอ้นั่นคือนำเข้าจงใจนำเข้ามาเยอะๆมาเพื่อขาย
มาเพื่อขายเออ
ครับ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ไอ้นี่ไปตีนำเข้ามาแล้วก็บอกเดี๋ยว ถึงโทษถึงติดคุกนะ
อืม
ไอ้นักโทษมันก็กลัวไอ้โทษทีนักท่องเที่ยวมันก็ตกใจ
ฮะเขาก็กลัวทีเออมาเที่ยวอยู่ไม่กี่วัน3 วัน5 วันนี้มันจะมาติดคุกเพราะบุหรี่อันเดียว
ใช่ใช่หรือว่าไปอยู่ในคุกสักวันหนึ่งกว่าจะประกงจะประกันอะไรเนี่ยมันก็เสียเวลาเขาแล้ว
อืม ก็แย่แล้วอือฮึ ใช่ครับ
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะแล้วตรงนั้นน่ะมันสำคัญน้อยมากสำหรับนักท่องเที่ยวที่เขาไม่ได้เอาของจะเข้ามาขายนะ
อือฮึ อืม ฮะ
ปล่อยเข้าไปความมันมีเยอะนะฮะ
อ่าฮะ
มันมีเยอะ
คือ
อย่าไป
ครับ
สร้างความ ความรู้สึกที่มันไม่ดี <laughs> โดยไม่จำเป็น
อืม
ทำไมไอ้งานที่สำคัญกว่านะเราน่าจะมาตรงนี้มากกว่าที่มันวาง
อืม ครับ
ครับอืม
จบง่ายๆแค่นี้
ครับ
มันเป็นไปได้ไหมครับท่านหมอครับว่าเออดูเหมือนว่ามันจะเป็นการง่ายที่แค่บุหรี่ตัวเดียวแล้วจะเรียกกันได้เป็นหลายตังค์เลยหลายหมื่นเลยเนี่ยนะฮะเพราะว่าหา
คือมันมีช่องว่างยัดเงิน
เออ
จะต้องเอายัดคดีเขาอย่างเงี้ยฮะ
เหมือนกับ หาอย่างอื่นมันยากเหลือเกินสำหรับคดีที่จะเอากับนักท่องเที่ยวที่จะขูดตังค์เขามันอย่างนั้นหรือเปล่าอืม
ก็ ไม่รู้คุณก็ ไม่ยากที่จะคิดนะ
คือ
แต่ว่าคือปกติพูดเรื่องครอบครองผิดไม่ผิดอะไรปกติผมไม่อยากพูดนะ
อ่ะไป ฮะ
เออ
มันตรงมันง่ายๆนะถ้าคุณครอบครองสูบเองนะคุณก็ไม่ควรจะไปเอาเรื่องเขาใหญ่โต
ฮะ ฮะ เออ
อืม
นะฮะแต่ถ้าก็ครอบครองมาขายอย่างนักท่องเที่ยวก็
ฮะ
อ่า
เอามาอันสองอันก็สูบเองนะ
อ่า
อย่าไปยุ่งเอานะความเห็นผมนะ
เออถ้าขนมาเป็นเป้เลยเนี่ยเห็นชัดว่าจะมาขายเนี่ยมันเนาะอีกก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะอืม
แต่ถ้า ก็เอามาอีกกระเป๋าหนึ่งอะไรเงี้ยเอามาขายนะก็ไป
เออ
ครับ
ว่ากันตามกฎหมายนะฮะตามความผิดที่
ฮะ ครับ
ระดับความผิดที่มีเอามามากมาน้อยอะไรเงี้ยนะ
อืม
อือฮึ อืม
ครับผม
ส่วนจริงๆ จริงๆ ไอ้ของซึ่งหน้าเราควรจะจัดการก่อนนะความเห็นผม
ตามร้านที่จำหน่ายกันอยู่วางแบขายกันอยู่เนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่นะฮะ
บางทีตำรวจก็เดินผ่านไปตรงนั้นแหละเพราะว่าร้านแถวนั้นมันก็จะมีโรงพักกันอยู่เหมือนกันแล้วเหรอฮะ
ครับ
อืม
ครับก็พยายามพูดอยู่ว่า
ฮะ
ครับ
ให้จัดนะตอนนี้
มันต้องไปดูตั้งแต่ต้นตอการนำเข้าใช่ไหมฮะแต่รู้สึกเจ้าหน้าที่ทำงานผิดจุดเหลือเกินไปให้ความสำคัญกับเรื่องคนสูบนักท่องเที่ยวที่พกนะฮะมันก็ขายหน้าขายตา
เออ เออ
ในประเทศไทยเนี่ย2-3 วันนี้
เออ
แทนที่จะไปทำไอ้จุดใหญ่
ท่องเที่ยว
อือหือ
นักท่องเที่ยวเขาก็คงรำคาญใจนะ
ๆครับ
อืม
ฮะแล้วมันก็
อืม
ผมว่าเราอย่าไป ห่วงสุขภาพเขาดีกว่าให้กฎหมายเราห่วงเด็กของเรา
ใช่
ครับ
เขาอยากสูบก็เรื่องของเขานะฮะ
อือหือ
อืม
นี่
คุณ
คือโอเคกฎหมายเรา
ประเด็นมันตรงนี้
อาจจะไม่ได้เขียนชัดเจนอย่างนั้นแต่ว่า
ครับ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยังไงที่ควรจะทำอยู่แล้วนะ
ครับครับคุณหมอเคยมีโอกาสนั่งประชุมนั่งคุยกับเจ้าที่ตำรวจเป็นเรื่องเป็นราวไหมว่า
อืม เออฝ่ายตำรวจมั้งไหมอือหือ
ให้ไปดูเรื่องการนำเข้าไปดูไปจับ
อืม จุดจำหน่ายอืม
คนที่เขาขายอย่างเงี้ยได้มีการเคยคุยกันไหมฮะ
อืม ครับ
ผมน่ะไม่ได้คุยหรอกครับ
อือหือ
ผมเป็นหมอ
ครับ
พูดเรื่องประชาสัมพันธ์เรื่องพิษภัยเรื่องอะไร
ฮะ
อือหือ
แต่เคยเรียกร้องนะฮะ
อือหือ
เคยเรียกร้องว่า
ครับ
ให้จัดการกับคนขาย
อืม
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะแต่ตำรวจด้วยสคบด้วย
อือหือ
แต่ซึ่งเราก็ที่ขายกันทางอินเทอร์เน็ตนะฮะ
อ่าฮะ
ครับ
พวกนี้เป็นปัญหา
อืม
อืม
มันไม่ได้นำเข้าอย่างเดียวเนี่ยฮะคุณหมอมันก็ทำในประเทศไทยเยอะแยะเต็มไปหมดด้วย
อืม
ไม่มีฮะเมืองไทย
อือหือ
มีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมอือหือ
ไม่มีการทำฮะ
อ๋อต้องนำเข้าอย่างเดียวใช่ไหมไอ้ของพันอย่างนี้
นำเข้าอย่างเดียวนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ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 
แสดงที่เขาเมาส์กันว่าบ้านเราก็ทำได้เหมือนกันคือทำไม่ได้
อ่า อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่มีเป็นโรงงานในพวกนี้นำเข้ามาทางนั้นที่จับได้ล็อตใหญ่ๆก็มาจากมาเล
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่มาจากมาเลนะฮะแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีว่ามันมาจาก
อ๋อ อ๋อ อ่าฮะ
พม่าชายแดนพม่า
อ่าฮะ
ฮะ
อย่างเพื่อนบ้านเรานี้เนี่ยไอ้ของพันอย่างนี้มันถูกกฎหมายไหมครับท่านคุณหมอ
มาจาก
อือฮึ
บุหรี่ไฟฟ้าเลย
ใช่ครับอย่างมาเลอย่างพม่าเนี่ยเอาว่างั้น
ผิดกฎหมายไง
ผิดไหมฮะอือฮึ
ผิดกฎหมายไง
อ๋อเขาก็ผิดกฎหมายเหมือนกันเนาะอือฮึ
ใครนะใครนะ
เพื่อนบ้านเราอ่ะที่อย่างในมาเลหรือในเมียนมาเนี่ย
อ๋อบ้านเรา เฉพาะอาเซียนนี่ไม่ใช่อาเซียนนี่
เพื่อนบ้าน อ่าฮะ
มี6ประเทศที่ผิดกฎหมาย
อ๋ออือฮึ
นะฮะ
อ่าฮะ
มีลาวนะ
อ่า
มีกัมพูชานะ
ครับอือฮึ
มีสิงคโปร์
อ่าฮะ
มีมาเล
อ่าฮะ
ครับ
ไม่ใช่สิงคโปร์
อ่ะ
อืมอ่า
บรูไน
อ่าบรูไนอือฮึ
อ่าฮะ
สี่แล้วนะติมอร์เลสเต
อ่า ติมอร์เลสเต้อ่าฮะ
แล้วก็ประเทศไทย
อ๋อนี่คือผิดกฎหมายหมายถึงว่าถ้าเอาเข้ามาเนี่ยจะผิดกฎหมายเลย
ห้ามขายแล้วก็ห้ามนำเข้า
ห้ามขายและห้ามนำเข้าในหกประเทศเนี้ยนะฮะ
ครับ
ใช่ใช่
อ๋
แล้วถ้าออกไปจากนี้หน่อยก็มีฮ่องก
อ อ่า
งแล้วก็มี ไต้หวันที่เพิ่งออกไป
อ๋อ
ออกกฎหมายไปแล้วก็อินเดีย
อ่าฮะ อืมนี่คือห้ามขายห้ามนำเข้าอือฮึ
แล้ว ห้ามผลิต
ห้ามผลิตอือฮึ
ห้ามผลิตด้วยนะฮะก็คือ
อืม
แล้วก็ ศรีลังกาด้วยรู้สึกศรีลังกาด้วย
อืมครับ
อ๋อประมาณนั้น
ดังนั้นก็มี ลักษณะก็คือเป็นประเทศที่ ยังไงอ่ะ
อืม
กำลังพัฒนาทั้งนั้น
ครับครับ
อือฮึอืม
สมรรถนะความพร้อมในการควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ยังไม่พอ
อ่า
อืมครับ
เราจะไปเซตมาตรฐานเนี่ยจะไปตรวจอะไรเนี่ยนะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ไม่ม
อ๋
ี
ครับครับ
อมันอยู่ตรงนั้นด้วย
มาตรฐานก็ตัดต้นลมนะ
อืมฮะ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ห้ามไปเลยนะฮะ
ครับครับ
อืม
อ่ะคุณหมอครับเรามาคุยกันเรื่องสุขภาพกันบ้างครับเพราะว่ายังมี
อืม
ครับ
ความเชื่อว่าสูบบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่าสูบบุหรี่ทั่วไป
อืม จริงๆแล้วมันยังไงฮะอืม
อ่ะยังไงฮะ
ยังไม่มีหลักฐาน
ครับ
ยังไม่มีหลักฐานว่ามันอันตรายน้อยกว่า
อ๋ออือฮึ
คิดเอาเอง
คิดเอาเองเฉยๆอ่าฮะ
อืมเออเอง
อ่าฮะ
เพราะว่ามันเพิ่งใช้กันมาประมาณ10 ปีนะ
อ่าฮะ
ทีนี้ประเด็นมันอย่างนี้นะฮะ
ครับ
ความเหมือนก็คือมันมีนิโคตินเหมือนกับบุหรี่
อ๋ออือฮึ
นะเพราะฉะนั้นมันเสพติดเหมือนกัน
ครับ
แล้วแนวโน้มมันจะติดแล้วเลิกยากกว่าบุหรี่ธรรมดา
อ๋ออือฮึ
ความที่มัน สังคมยังไม่ได้รังเกียจนะ
ครับ
แล้วก็ความที่ เข้าใจว่ามันอันตรายน้อยกว่า
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นณขณะนี้คนที่ติดบุหรี่ไฟฟ้าแล้วในอเมริกาที่เขาจะเลิกเนี่ยนะ
ครับ
เขาเลิกยากกว่าไอ้บุหรี่ธรรมดา
บุหรี่ ยาสูบธรรมดา
อืม
แค่นี้นะ
อืม อือฮึ
แค่นี้นะ
อืม
ก็ตายแล้วเพราะว่า
อ๋อ
ไอ้บุหรี่ธรรมดามันก็ 70% ติดตลอดชีวิตแล้ว
ครับ ฮะ
อ่า
มีสินค้าอะไรที่ขายคุณติดแล้วคุณใช้ไปจนคุณตายอ่ะมีไหม
อ๋อ
อืม
เออ
ไม่มีนะ
ไม่มี
ที่บุหรี่ตัวเดียว
ฮะ
มีบุหรี่ตัวเดียวเลยเนาะ
บุหรี่ไฟฟ้ามัน
ตาย
บุหรี่
เออ
คามือเลยบางที
ไฟฟ้า แย่มันอีก
เออ เออใช่จริงๆฮะ
ฮะ
ไอ้แค่นี้มันก็แค่นี้ก็ขอโทษนะ
ฮะ
ไอ้วิชาชีพอื่นรับได้ก็หรือเปล่าไม่รู้แต่วิชาชีพสุขภาพเรารับไม่ได้
ครับ
รับไม่ได้เนาะอืม
ครับ
ที่มันเสพติดแล้วมันไม่ใช่เสพติดเฉยๆนะมันมีอันตรายด้วย
ใช่
ครับครับ
ครับ
นะฮะ
อืม
ฮะ
มันก็ บุหรี่ไฟฟ้าก็มีสารก่อมะเร็ง
ครับ
อืม
ชัดเจนนะฮะ
อืมฮึ
ครับ
ไอศกรีมฮักไอศครีมฮัก
อ่า
ปีที่แล้วเขาพบสารก่อมะเร็งตัวเดียว
อ่า
สารปนเปื้อนเนี่ยเขา
อืม
อ่า
เก็บจากตลาดทั่วโลกเลย
ยกเลิกเลยเก็บกลับเลยใช่ไหมเออ แต่ในบุหรี่เนี่ยมันติดสารก่อมะเร็งต้องกี่ตัวเข้าไปนั่นนะ
ไอ้เนี่ย อะไรนะ
แต่ในบุหรี่เนี่ยสารก่อมะเร็งต้องกี่ชนิดเข้าไปอะใช่ไหมฮะอืม
ไม่รู้กี่ชนิด
โอ้โหในไอติมเนี่ยสารก่อมะเร็งชนิดเดียวเนี่ย
บุหรี่
เขายังเก็บเลย
เก็บกลับเลยอ่ะเออ
นี่70 ชนิด
อื้อหือ
ไอ้นี่ก็หลายหลายตัวเดี๋ยวแล้วมันทำให้เกิดมะเร็งปอดในหนูทดลองมาแล้ว
อ
อ๋อื
ม
อือฮึ อืม
9 ตัวจาก40 ตัวเนี่ยรับไอบุหรี่ไฟฟ้าปีหนึ่งเนี่ยเป็นมะเร็งปอด
อ่าฮะ อืม อืม
โอ้โหมีการทดลองที่ชัดเจนด้วยนะครับคุณ
ครับผม
ใช่ครับ
คุณหมอคราวนี้ฮะ
เพราะฉะนั้
ฮะ
อืม
อ่ะเชิญครับ
นเนี่ย
อืม
บุหรี่ไฟฟ้ามันแบ่งเป็น2 อันนะ
ฮะ
ยังไงฮะ
สำหรับผู้ใหญ่ที่เขาสูบอยู่แล้วเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ถ้าเขาเปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า แต่เพียงอย่างเดียวนะ
อ่าฮะ
เป็นไปได้ว่า อันตรายมันอาจจะน้อยกว่าแต่ว่าไม่รู้มันน้อยจริงหรือไม่จริง
เพราะยังไม่ได้มีงานวิจัยมาว่างั้นนะ
อืม
ใช่แต่ปัญหาของมันคือคนสูบบุหรี่
อืม
ไฟฟ้าธรรมดาแล้วสูบบุหรี่เปลี่ยนมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่สูบทั้งสองอย่างต่อไป
เอา
ซึ่งอันตรายมากกว่าสูบอย่างใดอย่างหนึ่ง
<chuckles>
โอ้โหเบิ้ลเลย
อือฮึ เออ
อันนี้ก็คือสำหรับคนสูบอยู่แล้วซึ่งเราไม่ค่อยได้ กังวลนะ
ครับ
ครับครับ
เพราะว่าเขาสูบอันตรายอยู่แล้ว
ฮะ
อืม
คุณ
แต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาคือบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเพิ่มจำนวนคนติดนิโคติน
ครับ
เพราะว่ามันได้ลูกค้าหน้าใหม่ที่ไม่สูบบุหรี่แต่เข้ามา
อ๋อ อ๋อ
ไฟฟ้า
อืมคิดว่าไม่สูบบุหรี่ไม่เป็นอันตรายมาสูบบุหรี่ไฟฟ้าดีกว่าว่างั้นกลายเป็นเพิ่มหน้าใหม่อืม
นะ ใช่หน้าใหม่พวกนี้เขาไม่สูบบุหรี่แล้ว
อืม อ่า
แต่เห็นบุหรี่ไฟฟ้าเข้ามาเขาคิดว่าอันตรายน้อยกว่า
อ่า อ๋อนี่
ก็เลยเข้ามาสู่
อืม
เออข้อที่จริงนี่
เนี่ยบอก
มันก็เลยเพิ่มจำนวนขึ้นมา
สำคัญ อือฮึ
เข้าไปในโรงเรียนเข้าไปไหนๆแล้ว
ครับ
ครับ
ฮะ
นี่คือสิ่งที่ประเทศต่างๆที่เขาห้าม
อือฮึ
เหตุผลที่เขาห้าม
มันเป็นตรงนี้นี่เองอือฮึ
แล้วก็ที่ ไต้หวันที่ก็เพิ่งห้ามไปเมื่อก่อนตรุษจีนเนี่ยแล้วก็เพราะว่าเขาพบว่าวัยรุ่นมันสูบเยอะขึ้น
อ่าฮะ อืม
ครับ
ของปีที่แล้วก็ฮ่องกง
อืม
เขาขายอยู่แล้ว วัยรุ่นสูบเยอะขึ้นเขาห้าม
อืม
นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ไปเราก็ของเราก็อย่างที่บอกไปคิดเอาเองว่าเอ๊ะมึงจะเอาอย่างไงวะ
อืม
อืม
แต่ว่าถ้าห้ามแล้วมึงก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย
<laughs> ใช่อือหือ
นะ
เออ
ก็ต้องเอาให้มันชัดเจนนะครับ
เออ
คุณหมอผมถามเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงฮะมันมีความเชื่อว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบางทีมันเลือกกลิ่นได้มันเลือกน้ำยาได้โดยที่ไม่ต้องมีนิโคตินก็ได้สูบเหมือน
อันนี้ไม่ใช่
อืม
แบบ therapy อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ความเชื่อนะ
อือหืออืม
ไม่ใช่มีความเชื่อนะ
อืม
คือนิโคตินที่ว่าไม่มีเนี่ย
อืม
อันนี้ ไม่ใช่น้อยมาก
ครับครับ
อืม
ที่เขาไปตรวจกันมีนิโคตินทั้งนั้นน่ะนะ
อืม
คือไม่ว่าจะกลิ่นไหนรสไหนมีนิโคตินทั้งนั้นว่างั้นเนี่ยนะฮะ
ใช่ไอ้รสเนี่ยมันองค์การอนามัยโลกเขารวบรวมไว้มีสารปรุงแต่งกลิ่นรส
อืม อ๋อ
16,000 ชนิด
<laughs>
นะฮะแล้วก็ที่อเมริกาณขณะนี้เนี่ยวัยรุ่น2
อืม ฮะ
ล้านกว่าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
80% เนี่ยสูบเพราะรสชาติ
เออ อ๋อ อ่าฮะ
85% สูบชนิดที่มีรสชาติ
อ่า
ต่างๆที่เขาชอบรสผลไม้รสขนมรสอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเป็นสินค้าที่ต้องการจับวัยรุ่นจับนัก
ครับ
อ๋
สูบหน้าใหม่
อืม
อ
นะฮะ
แม่ช่างเหลือเกิน
ถ้าคุณให้ผู้ใหญ่เนี่ยทำไมต้องมีกลิ่นรสอะไรพวกนี้เยอะแยะอะไรอย่าง
อ่า
นะฮะ
ก็เอากลิ่นเอารสมาหลอกล่อเด็กๆเลยว่างั้นเนาะอือฮึ
เพราะฉะนั้นก็ นี่สองคนคงจะไม่รู้นะ
นะฮะ
ไอCEO ของบริษัทบุหรี่ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดสองยี่ห้อสองคน
ครับ ในโลกนี้นะอือฮึ
เขาบอกว่าเขาไม่ให้ลูกเขาใช้
ว้าย แต่ผลิตมาขายให้ลูกคนอื่นเนี่ยนะ
ออกประกาศเลย
<laughs> ผลิตมาขายให้ลูกคนอื่นแต่ห้ามไม่ให้ลูกตัวเองใช้อืม
เขาบอกว่าผมมีความชัดเจนกับลูกผม
อืม
ต้องไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีนิโคติน
ครับ
อ่าฮะ
ที่บุหรี่ไฟฟ้าที่เขาเองขายนะ
อืม
ครับ
ฮะ
อืม
ฮะ
แล้วอีกคนหนึ่งก็บอกผมมีลูกที่เป็นวัยรุ่น2 คน
อืม
ไม่ให้ใช้ผลิตภัณฑ์นี้
อื
แล้วนักข่าวก็ถามว่า
ม
แล้วคุณจะบอกพ่อแม่ของวัยรุ่นที่เขา สูบบุหรี่ไฟฟ้าว่ายังไง
ของคุณเออได้ยังไงอือฮึ
เขาตอบว่า I am sorry
อ่า
ผมแสดงความเสียใจกับพ่อแม่ที่ลูกมาสูบบุหรี่ไฟฟ้า
โธ
แต่ฉัน่ขายอ่ะแต่ฉัน
อืม
เออ
ขาย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็คงต้องอย่าไปหลงไอ้คำโฆษณาว่า
เออ อือฮึ อือฮึ
มันปลอดภัยอันตรายน้อยกว่ามันอะไรเนี่ยนะ
ครับ
ไม่จริงทั้งนั้น
อืมนะฮะ
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณหมอครับมีโอกาสได้
ครับ ได้อะไรไปบ้างไหม
เจอกันอีก
โอ้ได้เยอะเลยฮะคุณหมออย่างน้อย
ได้สิครับ แล้วโดยเฉพาะยิ่งคุณผู้ฟังเนี่ยที่ฟัง จับจ้องพวกเราอยู่เนี่ยเขาก็จะได้โอ้เออมันเป็นอย่างนี้นะอืม
ฮะ อย่างน้อยก็รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้ามันไม่ได้อันตรายน้อยกว่าบุหรี่จริงๆอ่ะเราก็มาย้ำกันว่ามันก็อันตรายทั้งนั้นแหละนะฮะคุณหมอ
อืม โอ้ ใช่ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม
แล้วสองคนนี้จะไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าไหม
โถผมเลิกบุหรี่ธรรมดามาตั้งเกือบ20 ปีแล้วคุณหมอผมจะไปหาควันอะไรมาใส่อีกแล้วครับ
ผมเนี่ย ทำงานใช้เสียงคุณหมอไม่ได้เลย
คือแต่ที่ผมถามคือผู้ใหญ่ ไม่ได้สูบนะเป็นผู้ใหญ่มันไม่เอาแล้ว
ใช่
มันรู้แล้ว
เออกลัวแต่เด็กๆสิเนาะโอ้โหมันกลิ่นเรื่องหมื่นกลิ่นอะ16,000กลิ่นอะป๊าดเนอะอืม
ใช่ฮะ ครับ นะโอเคครับครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ครับครับขอบคุณครับ